ผู้หญิงสวยต้องมีสมอง อันนี้เป็นคำพูดหนึ่งของ Julia Morley ผู้ก่อตั้ง Miss World เพราะปัจจุบันนี้เขาได้ระดมทุนไปกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แล้ว เขาเติบโตมาด้วยการเป็นนางแบบ จนกระทั่งมาสู่ผู้นำเวทีระดับโลก Julia Morley ได้พบรักกับอีริกมอลเล่ผู้ก่อตั้ง Miss World ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อีริกมอลเล่เสียชีวิตไปในปี สองพัน และจากนั้นคุณจูเลียได้ขึ้นมาเป็นประธานของ Miss World Organization จากที่เราเคยชินกับการประกวดที่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดราตรีเดิน แล้วก็ตอบคำถามบนเวที แต่ Julia Morley เป็นผู้เปลี่ยนแปลงเวทีประกวดของ Miss World ให้กลายเป็นเวทีสร้างสรรค์ระดับโลก จูเลียบอกว่า beauty with a purpose เขาบอกว่าการที่ผู้หญิงสวยจะต้องสวยอย่างมีจุดหมายด้วย ในการประกวด Miss World จูเลียเชื่อว่าการใช้ความสวยบวกกับความสามารถในแพลตฟอร์มของเขาจะสามารถช่วยเหลือโลกใบนี้ได้จากพลังของผู้หญิงนี่แหละ มีเป้าหมายในการสนับสนุนโครงการรวมทั้งโครงการการกุศลต่างๆทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบสอง Julia Morley ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Commander of the Order of British Empire หรือ ซี บี อี จากการทำงานการกุศลมาทั่วโลก เรื่องราวของแรงบันดาลใจโดยเชื่อว่าความงามไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น การที่เราสวยแบบมีสมองและมีความเคารพให้กับผู้อื่น จะช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาโลกใบนี้ เราย้อนกลับมาดูตัวเองนะคะว่าในแต่ละวันที่เราออกมาจากบ้าน เราได้ดูแลตัวเองเพื่อทำให้โลกเนี้ยมันน่าอยู่มากขนาดไหน อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan